ฮัลโหลว่า
ไงอะยังไงดีเรา
อยู่สยามไอ้อยู่สุขุมวิท
งานเหรอ
ไม่มี
ไม่พี่ก็เรื่องของเรามันเก่าไป
สุขุมสุขุมสุขุม
เองจำไม่ได้หรอ
เดี๋ยวนี้เขานิยมของ
อยู่สุขุมวิทเธอ
จริงเหรอของเก่าๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อืม
เอ้ยทุกคนล็อกรถด้วยนะครับ
อาวุธพร้อมเนาะโอเค
ครับพี่คือ พวกผมอยากจะ เจรจาขอแบบ ขอจบอะครับพี่
ครับว่าไงครับ
คือว่าผมจะขอ แสนหนึ่งได้ไหมครับ
แสนหนึ่งอะครับ
ใช่ครับพี่
มันไม่ได้เลยครับ
ไม่พี่สิงโตเพราะว่าอย่างนี้คือ
ใช่คือ
พวกผมคิดว่าพวก
จริงอะพี่
พวกผมไม่ได้ทำจริงอะพี่แต่คือ แสนหนึ่งพวกผมจ่ายได้
งั้นอาพี่ถามฮัปเปอร์ หน่อยนะครับว่า น้องฮัปเปอร์อะไปจุดนั้นจริงถูกไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นน้องฮัปเปอร์ต้องเห็นนี่ครับว่าใครไปก่อนหน้าน้องฮัปเปอร์
นะเจ้าเจ้านายลองเล่าเหตุการณ์ แบบที่เองเจอ
คือเหตุการณ์เลยนะพี่ก็เหมือนที่ผมเล่าที่สภาเลยคือตอนแรกผมขายพิซซ่าอยู่
ครับ
แต่ทีเนี้ยผมขายเสร็จใช่ไหมผมก็ จอดข้างถนนนะครับแล้วว่า ร้องเพลงตอนนั้นอะ แล้วเสร็จทีเนี้ยมันมีรถตำรวจครับคือ ไล่เคสกันอยู่ตรงนั้นผมก็เลย อ่ามันขวางทางครับผมก็เลยหลบให้ ทีเนี้ยผมก็เลยเลี้ยวเข้าไปตรงนั้น
ครับ
ผมเลี้ยวเข้าไปแป๊บหนึ่งปุ๊บ ก็เห็นตามที่ผมเล่าก็เห็นจุดยา แล้วก็เหมือนเห็น รถพี่หม่องด้วยแล้วก็ มันตรงนั้นมันเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงกับพี่เป็นตึกปูนด้วยใช่ไหมครับ ผมก็เลยถอยออกมา
ครับ
ใช่ครับประมาณนี้เลยพี่
แล้วจุดยามันหายได้ไง
ชาวติ้งหน่อยชาวติ้งหน่อย
ขอโทษครับ
จุดยามันหายได้ไงครับ
นี่ผมไม่ทราบจริงๆพี่เพราะว่าตอนแรกอะมันมี
จุดยามันขึ้นสองนาทีสองนาทีเองเจ้านาย
เคสไล่ตรงนั้น
อ่าทำซ่าเดินนะนะ
นี่ผมก็ไม่ทราบ
คนโนเนียคนโนเนียคนจาขอบ
งั้นเอางี้ไหมถ้าจะจบไปจบในสภาไหม
ไปคุยที่สภาก็ได้พี่
ได้ครับได้ได้
ได้ครับ แต่ว่าพี่อยากได้สักล้านหนึ่งอะ
ถ้าล้านหนึ่งคงให้ไม่ได้พี่ พวกผมน่าได้ประมาณแสน
มันเยอะไปพี่คือ ผมก็
ไม่แต่จุดยาของพี่มันหายอะดิ
ทำ ว่าตอนนั้นตรงนั้นมันก็มีเคสนะพี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะเหมือนตอนแรกที่ผมเล่าไปก็ที่ผมหลบให้ก็มันตอนนั้นมันมีเคสไล่กันอยู่
แต่ว่าพี่
ไม่แต่จุดยามันเพิ่งเกิดแล้วมันเพิ่งหายอะถ้าเราไม่ได้ขาย
อืมมันเพิ่งสองนาทีอืม
ก็น่าจะเห็นคนที่ขายหรือเปล่า
ไม่ทราบเลยครับไม่เห็นเลยจริง
มันก็จะแปลกเกินไปเนาะจุดยาเพิ่งขึ้นเอง
ถ้าไม่ใช่เราอ่ะ ถ้าไม่ใช่เราขายใช่ไหม งั้นเราไปหาคนขายมาให้ได้ครับ
ๆครับพี่
แต่ว่าเค้กเห็นตำรวจไล่ก่อน
คือส่วนตัวผมนะผมก็บริสุทธิ์ใจนะแต่ว่านั่นแหละพี่ท่านผู้บริหารผมก็ไม่แน่ใจจะไปหาไงเพราะว่าคือพี่เข้าใจไหมตรงนั้นคือผมไม่ได้คิดว่ามันจะมีเรื่องอะไรไงผมก็เลยแบบคือไม่ได้โฟกัสอะไรตรงนั้นนะคือไม่ได้สังเกตว่ามีใครมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย
มันไม่สังเกตไม่ได้ดิครับเจ้านาย
ที่ที่ที่มันมีเคสตรงนั้นเป็นเพราะเป็นแบบเคสขายยาหรือเปล่า
เค้กไม่แน่ใจแต่ว่าก่อนหน้านี้แบบ
ใช่จริงๆผมก็คิดว่าเป็นงั้นนะพี่
มีรถตำรวจไล่อยู่อะครับเราเลยไปหาที่หลบที่จะร้องเพลงกันนะคะ
แต่ว่าพี่ปีเตอร์แม่งโดนแทงก่อนใคร
ว่าส่วนตัวผมผมไม่ไม่ทำพวกขายยาอย่างเงี้ยปูนผมก็ไม่ได้จกอยู่แล้วอะ
อ้าว เมื่อวานบอกทำบ้างวันนี้บอกไม่ทำอีกแล้วคือยังไงครับ
ไม่ไม่ที่ทำบ้างคือแบบว่า
เดี๋ยวพี่ใจเย็นคือทำบ้างคือไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะผมหมายถึงว่าคนอื่นพี่พี่ๆในแก๊งตั้งแต่แบบตอนสมัยยังไม่คุมจุดเขาก็มีทำกันบ้างตอนนี้ถามดูครับถ้าเกิด
ทำไมมันวนไปวนมาครับเมื่อวานไม่ใช่อย่างนี้เลยนี่หืม
แบบแบบนี้แหละพี่แต่ว่าผมยังพูดไม่จบเลยอะ
จบได้ครับล้านหนึ่งกลม
งั้นผมขอคุยกันก่อนได้ไหมพี่
ๆนานไหมครับ
ไม่น่านานครับ
แป๊บแป๊บเดียวค่ะพี่สิงโต
ได้ครับเชิญครับ
ครับพี่สักครู่นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
มามามานี่นะ
ล้านหนึ่งเลย
เมื่อกี้ว่าไงนะ
ล้านหนึ่งแล้วเหรอ
เออเมื่อกี้ยังบอกบอสห้าแสนอยู่เลย
เมื่อกี้ใครว่าอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ผมผมผมเข้าใจผมเข้าใจสิ่งที่พี่โตทำ
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
อะไรวะไอ้ขอบไอ้ขอบไอ้ขอบที่อะไรวะ
ที่ใครพูดนะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรนะ
เมื่อกี้ใครพูดอะไรถามก่อน
ใครพูดอะไรคะ
ฮัปเปอร์พูดฮัปเปอร์
อืมฮาร์เปอร์พูดอะไร
เปอร์บอกจะจะควักทำไม
อืมแล้วมีเรื่องกันอยู่ไหมพูดน้ำเสียงเมื่อกี้ดิมึงพูดน้ำเสียงเมื่อกี้ดิ
ไม่ครับเออบอกจะควักทำแอคทำไมวะ
ทำไมอ่ะเรามีอะไรปะล่ะ
ไม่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 ต้องออกนอกจบไม่ต้องไม่
นอกแลนด์ดีกว่า
ไม่ต้องคุยละ
ไม่ต้องคุยละ
ไม่คุยละ
ไม่คุย
ออกมึงออกออกนอกแลนด์เลย
นอกแลนด์นะครับ
รีบออกนอกแลนด์นะ
ทำแอค ทำแอคซะด้วย อันนี้ก็แอคจริงจริงอย่างที่เขาพูดเลยแอคจริงชอบแอคแหละพวกเราอะ
นนนน แจกแจกแจกของแจกของด่วนแจกของเลย
ดูตำรวจด้วยนะคะถ้าตำรวจมาเก็บอาวุธนะ
อันนี้ต้องจับเวลาสิบห้านาทีป่ะคะหรือไม่ต้องหรอก
ยังไม่ได้เพลงอะ เอ อี ดี กล่องซ่อม
ถ้าเขาไม่เบิกรถมาอย่าลืมรอรถกันด้วยนะคะ
อ่ายังไม่ได้กล่องซ่อมถูกไหม
ใช่ใช่
ให้เบิกรถนะ ไม่เขาก็บวกนะ
ล็อกรถล็อกรถ ล็อกรถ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 
และ ตำรวจผ่าน
ตำรวจไล่เคสบนบนนี้
ไม้ขึ้นนะครับ
ตำรวจ
ดูตำรวจให้ผ่านไปก่อนพี่
ตำรวจเขาแจ้งตีก่อนป่ะเขาแยก
อืมอืมค่อยแยก
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เก็บปากเลยอะ
แจ้งก่อนก็ได้พี่รอจบไฟอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่หายก็ตีใหม่
เขาควัก
มีไม้ปะมีไม้ปะ
มีมีมี
ระวังตำรวจมาตำรวจมาอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ล็อกรถก็ได้นะ
ตำรวจแม่งมายืนเฝ้าเลยวะทำไงวะ
เลือดพี่มีครึ่งเดียวอะปั๊มกันเนี่ย
สุดท้ายเขาเล่นเอาดิ
เพเหลือแล้ววะ
เขาเล่นนะปั๊มเลยพี่ปั๊มเลย เฮ้ยไม่ฟังหน่อยไม้ขึ้นหน้าดิ อันนี้คือไม่มีข้อเถียงอะนะไม้ขึ้นหน้าเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
นะไม้เราน้อยนะไม้ขึ้นหน่อย
ไม้ขึ้นหน่อย
พี่หัดพี่หัด
เขา
เอดี
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เอาดิไม้ดิ
ปิดกระเป๋าด้วย
เอาดิ
กระเป๋าตัวปิดยังวะ
เพื่อนตายชุบนะ
อุ้มเพื่อนมาอุ้มเพื่อนมา
โอ้ย เพื่อนนี่มันจะเอาอะไรการ์ตูนตั้งนานวะนี่ เทนอยู่ก็แทง ยังจะมาแทงตี ตอนนี้ค่ะอารมณ์ขึ้นนิดหน่อย
ไม่ไม่ไม่เอ่อรวมกันโรงพยาบาลรวมกันโรงพยาบาลไม่ต้องปั๊มเพนรวมกันโรงพยาบาลพังรวมกันโรงพยาบาลจบรวมกันโรง
ใจเย็นใจเย็น
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
ไม่ไม่พิมพ์ได้แชทคนที่นั่งอ่ะพิมพ์ได้แชทเลย
ครับครับ ครับผม โอเคให้รีอา เคียวสวยยังไม่ครบค่ะพี่
ลงได้ปะ
เบาเบาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใครมีข้าวเหลือไหมครับ
ขอที่ส่วนกลางเลยพี่พี่คุมะ
ไม่ได้พาไป
อะอะไรนะครับ
เอ้าพี่คุมะอยู่ไหนวะ
ให้จับแต่ว่าตอนต้อง
ขับได้ดิ